สวัสดีครับพบผม kruaek นะครับประจำทางช่อง YouTube kruaek เลขพยากรณ์และทางห้องเลขไปรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผมวันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่ม สามหกเก้าสอง นะ สามหกเก้าสอง kruaek ตั้งชื่อว่าเข้าถึงซึ่งโอกาสซึ่งคล้ายๆกับเมื่อวานนะเป็นเมื่อวานนี้โอกาสที่เข้าใจวันนี้เข้าถึงซึ่งโอกาสจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันเลยนะครับก่อนอื่นแน่นอนเราพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่นะไม่ซ้ำกันเลยก็จะมีสามหกหกสาม สามเก้าเก้าสามแล้วก็สองเก้าเก้าสองนะครับ หรือใครอยากชมเลขสามตัวนี่ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เป็นเลขกลุ่มกวนอูนะก็คือหกสามเก้า เก้าสามหกนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือสองเก้าสาม สามเก้าสองนะ เลขคู่กับเลขสามตัวเนี่ยทำรีวิวแบบภาพรวมนะกลับไปดูได้สลับตำแหน่งไงก็ได้เป็นการอ่านแบบภาพรวมๆแต่ ถ้าเกิดว่าเป็นฟิกตำแหน่งเนี่ยว่าแต่ละตำแหน่งอ่านยังไงเนี่ยมาดูที่เลขสี่ตัววันนี้นะ โอเค พอตั้งชื่อว่าเข้าถึงซึ่งโอกาสแน่นอนว่าขอพูดถึงวิธีคิดวิธีการตัดสินใจของเขาก่อนนะครับคนลงท้ายเลขสองครับจุดเด่นอยู่ที่ใจเย็นอ่อนโยนนะครับเข้าเข้าใจผู้อื่นนะครับแต่แน่นอนว่าไอ้ความเข้าเข้าใจเนี่ย บางคนหลายมองพอบอกว่าเข้าเข้าใจเนี่ยจะต้องเป็นคน ใจอ่อนไหม ผมเคยพูดในในชั้นเรียนนะครับหลายครั้งว่า ไอ้เลขสองเนี่ย มันจะใจอ่อนก็ต่อเมื่อเปิดใจแล้วเท่านั้น ถ้าไม่ได้เปิดใจกับใครเช่นเดินผ่านกันตามท้องถนนอย่างเงี้ยหรือว่าไปตลาดแล้วเจออย่างเงี้ย เจอแม่คงแม่ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้แบบใจอ่อนกับทุกคนคือต้องต้องเปิดใจก่อนถึงจะใจอ่อน นึกออกไหมครับแต่เนี่ยที่ที่มันต้องระวังคืออย่าเปิดใจแล้วกัน ถ้าคุณเปิดใจนี่คุณอ่อนแน่ ประมาณนั้นน่ะเพราะอะไรเพราะเมื่อไหร่ที่เขาโฟกัสกับใครสักคนหนึ่งหรือว่าเปิดใจให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะเขาจะมีความแบบเหมือนกับแบบว่าเราเขาพิจารณาแล้วอ่ะเขาเหมือนเลขห้า เขาว่าเป็นธาตุดินเหมือนกันนะเขาเป็นมีความคล้ายๆเลขห้าแต่ว่าเขาอ่อนกว่านึกออกไหมเขาอ่อนโยนกว่า เออนั่นแหละทำให้ถ้าเกิดเปิดใจเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าพยายามเข้าอกเข้าใจทันทีทันใดกับคนคนนั้น แต่ถ้าถามว่าใครก็ได้ไหมเออเหมือนเจอ เช่นเจออ่าเรียกว่าอะไร เจอขอทานอย่างเงี้ย แล้วแบบ ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะให้เงินทุกครั้งนะคือเขาก็ต้องดูว่าตัวเองพร้อมไม่พร้อมยังไงอยากทำบุญหรือเปล่าหรือไม่อยากทำอะไรเขาก็ไม่ได้สนใจนะไม่ได้ขนาดนั้นครับไม่ใช่แบบ เหมือนโหมดสักตัวหนึ่งในโลกนี้ยังไม่เคยฆ่าเลยนะไม่ใช่ขนาดนั้น นะครับ ให้เราเข้าใจว่าอ๋อคนนี้เป็นคนอ่อนโยนเออเป็นคนเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้แบบใจอ่อนกับทุกคนนะ ประมาณนี้แต่แน่นอนจุดอ่อนก็คือถ้าเปิดใจอ่ะโดนแน่ นะครับ โอเคตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลขเก้าเนาะแนวคิดเป็นความคิดที่กว้างไกลจินตนาการดีเยี่ยมนะครับคิดนอกกรอบคิดแปลกใหม่นะ ก็ทำให้ความเข้าอกเข้าใจของเขานะ่ะสามารถ แปลสมมุติว่าเขาสนใจเรื่องไหนหรือสนใจใครเนี่ยเขาสามารถแปลความสิ่งนั้นน่ะให้มันมีความหลากหลายได้ดี อ่าอย่างเช่นสมมุติเขา ชอบวิชาเรียนวิชาภาษาไทยสมมุตินะเด็กนักเรียนใช้เบอร์เนี่ยนะครับชอบวิชาภาษาไทยแล้วอยากจะ แตกยอดออกไปว่าเออภาษาไทยเนี่ยมันต้องเรียนรู้อะไรมั่งต้องเรียนรู้เรื่องไหนวรรณยุกต์เป็นยังไงอักษรเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เออเราจะเรียนเรื่องการออกเสียงแบบไหนคือแตกยอดไปเลย ไม่ต้องมานั่งให้ใครมาแบบมานั่งสอนคืออาจจะไม่ได้ต้องการคุณครูขนาดนั้นนะครับแต่ว่า เขาเองอะที่จะเป็นคนแบบว่าเอ้ยถ้าอยากจะรู้เรื่องนี้ต้องถามครูคนไหนต้องไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมไม่ต้องไปไม่ต้องรอรอถึงวิชาภาษาเขาอาจจะแบบถึงพักเที่ยงก็ไปเข้าห้องสมุด อ่าหลายคนอาจจะงงว่าอ้าวสองเก้าสองมันเกี่ยวกับการเรียนรู้คือผมสำหรับผมนะการเรียนรู้มันเป็นได้แทบทุกเลขแต่วิธีการเรียนรู้มันต่างกัน อ่าอย่างเช่น ถ้าใครเคยได้ยินผมพูดถึงเรื่องเลขเจ็ดว่าเลขเจ็ดเนี่ยมีความอ่าน อะไรพวกเนี้ยมากกว่าเลขห้าอีก ที่ที่ผมบอกแต่เลขเจ็ดไม่ใช่เลขของการเรียนรู้แต่เอาจริงนะเลขเจ็ดในพื้นฐานนะเขาก็มองว่าเป็นเลขในในตำราเขาว่าคนเลขเจ็ดเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเรียนหนังสือ แต่ชอบที่จะไป เหมือนกับ outdoor learning อ่ะ คือเขาจะแบบไปเจอกับตัว <laughs> ซึ่งผมก็มองว่าวิธีการเรียนรู้แบบนั้นก็ดีนะ แต่ถ้าเป็นวิชาพวกคณิตศาสตร์พวกอะไรที่มันต้องใช้การคำนวณเนี่ย ก็อาจจะหมายถึงว่าเลขเจ็ดเนี่ยเขาก็ต้องตั้งใจในการศึกษาแต่เขาอาจจะไม่ชอบการนั่งเรียนกับเพื่อนในห้องเงี้ยนึกออกไหมครับไม่ชอบอะไรพวกนี้เพราะว่าต้องนั่งอ่านนั่งเขียนนั่งอะไรเองเงี้ย นึกออกใช่ไหมวิธีการมันก็จะไม่เหมือนกัน นั่นแหละ ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบเรียนแบบในรูปแบบอะไรเงี้ยชอบไปทำเลยให้เห็นกับตาว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย เออนั่นแหละเลขสองก็เหมือนกัน ถามว่าถ้าเกิดว่าเลขสองใส่เรื่องความเรียนรู้ก็คือถ้าเกิดว่าเขาสนใจแล้วเขาจะพยายามเข้าอกเข้าใจสิ่งนั้นก็จะมีความคล้ายๆเลขห้านิดๆพยายามอ่านพยายามและยิ่งมาต่อยอดเป็นเลขเก้าเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าโอเคจะไปทางไหนได้บ้างนะที่เราสนใจเนี่ย จินตนาการออกไปว่าโอ้สมมติอยากจะอยากจะเรียนเรื่องร้อยแก้วร้อยกองอะไรอย่างเงี้ยต้องไปศึกษาตรงไหนก่อนต้องอ่านตำราเล่มไหนก่อน ก็ไปแตกยอดแล้วก็มานั่งคิดคำศัพท์อะไรพวกนี้แล้วก็อาจจะแต่งได้เองในอนาคตเงี้ย ก็เป็นหัวศิลปินขึ้นมาอีกนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้แต่ คือมันจะมีอีกมุมหนึ่งของคำว่าศิลปินอ่ะ บางคนเห็นเก้าสองแล้วก็ติดใช่ว่าเขาบอกว่าอารมณ์ติดอารมณ์ศิลปินอะไรเงี้ย ผมจะมองแบบนี้ ความเป็นศิลปินของสองเก้า มันจะมันจะมีอีกเลขหนึ่งที่มีความศิลปินคือหกเก้าความเป็นสองเก้านี่ต่างจากหกเก้าตรงที่ว่า หกเก้านี่คือเหมือนเหมือนศิลปะแบบแอบสแต็ก คิดยังไงก็ได้อะไรยังไงก็ได้อยู่ในภาพจินตนาการแต่สองเก้าเก้าสองเนี่ยมันจะมีลักษณะของ คนเข้าใจได้ อย่างเช่นวาดนกอะ วาดนกก็รู้ว่านี่วาดนก อันนี้คือนกนะแต่อาจจะไม่ใช่นกเหมือนนกจริงๆอะไรเงี้ยก็คือการวาดนกให้รู้นกเหมือนพวกจิตรกรรมวิจิตรศิลป์อะไรพวกเนี้ยเออเนี่ยวาดกินนารีวาดคนวาดอะไรก็เห็นว่าเป็นคนแต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นหกเก้ามันจะมีลักษณะศิลปะแบบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยเนี่ยมองดูดีๆนะ <laughs> เนี่ยวาดคนนะอะไรเงี้ยเออมันจะต่างกันหน่อยอันนี้อันนี้เปรียบเทียบให้เข้าใจเพราะฉะนั้นเก้าสองเนี่ยนอกจากจะเรียนรู้ได้แล้วก็สามารถมีจินตนาการ ที่แตกยอดออกไปได้อ่ามีความเข้าเข้าใจในรูปแบบที่แปลกใหม่นะครับตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลขสามอ่าเขาเป็นคนที่ ไม่ใช่ธรรมดานะที่ว่าเออคิดความคิดแปลกแหวกแนวอะไรเนี่ยเขาสามารถถ่ายทอดได้ด้วยถ่ายทอดแบบให้เห็นชัดๆเลย เนี่ยเนี่ยผมเนี่ยเหมือน นึกภาพ ผมให้นึกภาพอารมณ์ของเด็กที่ เขาชอบเรียนรู้แล้วก็เอางานมานำเสนอคุณครูอ่ะสมมุติว่าเรียนภาษาไทยนะคุณครูผมแต่งอย่างนี้ถูกไหม คือแบบเขาจะวิ่งไปแบบเขาชอบนำเสนออ่ะเออสามเก้าสองอ่ะเป็นคนชอบนำเสนอชอบเปิดโอกาสว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำอ่ะ เราสามารถ เอาไปโชว์ใครได้บ้างเราสามารถถ่ายทอดแบบนี้ได้ไหมคือเขาจะเป็นคนค่อนข้างจะตรงๆถ้าเขาเปิดใจเรื่องไหนนะครับแต่ถ้าเขายังไม่เปิดใจเขาจะเป็นคนค่อนข้างแบบเงียบๆแล้วถือโอกาสถ้ามีโอกาสจังหวะถึงจะเข้าถึง นี่คือความเป็นสามเก้าสอง อ่าจินตนาการที่มันจะแตกออกไปที่เป็นอะไรก็ตามที่ทำให้โอกาสซึ่งความคิดของเขามันจะแตกยอดออกไปได้เขาจะทำแบบนั้น อ่าแล้วไม่ใช่แค่ธรรมดาว่าเขาอะเข้าใจสิ่งที่เขากำลังนำเสนอเข้าใจทั้งตัวเองแล้วก็เข้าใจทั้งคนอื่นด้วย อ่าบางคนเห็นสามเก้าสองไอ้พวกนี้ต้องเป็นความเป็นตัวเองแน่เป็นคนติดบางทีถ้าเกิดว่าเราเจาะตามตำแหน่งเราจะเห็นภาพชัดกว่าว่าเราจะอ่านได้ลึกกว่าว่าอ๋อโอเค คนแบบนี้เขาชอบประมาณนี้นะประมาณนี้นะอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ ก็ลองพิจารณาดูนะสำหรับคนที่ขอมานะ แต่ที่ผมชอบที่สุดคือกลุ่มนี้พื้นฐานการทำงานเป็นเลขหก พื้นฐานการลงมือทำเป็นเลขหกเพราะนั้นไม่ใช่แค่ สร้างสรรค์สิ่งต่างๆด้วยความเข้าอกเข้าใจเปิดโอกาสสร้างโอกาสนั้นขึ้นมาแต่เขาลงมือ ทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด เท่าที่เขาจะจินตนาการได้ว่าโอเคความสามารถเขาแค่เขาทำได้แค่เขาจะทำแค่นั้นน่ะ ให้ออกมาดีที่สุดอย่างเช่นเขาเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องวิชาภาษาไทยใช่ไหมเด็กคนนี้ก็จะแบบ เรียนรู้เรื่องการแต่งกงแต่งกลแล้วเขาพยายามแต่งขึ้นมาเอง แล้วก็พยายามนั่งขัดเกลาให้มันออกมาดี ให้เป็นสิ่งพอคุณครูสมมุติเอาไปโชว์คุณครูหรือว่าถามคุณครูคุณครูผมเขียนแบบนี้ถูกไหมอะไรเงี้ยหนูเขียนแบบนี้ถูกไหมคุณครูจะรู้สึกแบบเออ ซึ่งอารมณ์แบบนี้อารมณ์แบบหกสามเก้าสองเนี่ยผมมีครั้งหนึ่ง ผมมีครั้งหนึ่งผมจะเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆนะไม่ใช่ว่าผมใช้เลขนี้นะเดี๋ยวผมอธิบายอาการของกลุ่มเลขนี้ให้ฟังว่า ผมมีครั้งหนึ่งที่คุณครูภาษาอังกฤษที่เป็นคนต่างประเทศอ่ะคนต่างชาติอ่ะ คน ไม่ทราบว่าจำไม่ได้แล้วว่าแกมาจากประเทศอะไรนะครับสอนภาษาอังกฤษแล้วผมเป็นคนณเวลานั้นผมเป็นคนชอบชอบเรียนภาษาอังกฤษแต่ผมเป็นคนที่แบบพื้นฐานก็ไม่ได้แน่นนะสมัยนู้นอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้เรียนตั้งแต่ประถม หนึ่งประถมสองอ่ะยุคนู้นเรียนภาษาอังกฤษเริ่มต้นที่ป ห้านะ <laughs> ยุคผมอ่ะนะครับเราก็จะแบบ ไม่ได้เข้าใจอะไรมากนัก แต่พยายามสื่อความหมายของไทยให้มันเป็นภาษาอังกฤษเราก็พยายามเอาคำนั้นคำนี้มาเรียงต่อกันตามที่คุณครูเขาสอนนะแล้วผมก็เขียนผิด ผมเขียนผิดเยอะแยะเลยแต่เขาให้เขียนเรียงความเรื่อง เรื่องอะไรสักเรื่องนึงนี่แหละผมก็จำไม่ได้แล้วนานแล้วแต่ผมจำบรรยากาศคำตอบที่คุณครูเขาเขาตอบผมมาได้ คือผมตั้งใจเขียนนะตั้งใจอย่างนี้แล้วก็ส่งอาจารย์ไปอาจารย์เขาก็บอกเราก็เขียนกลับมาคือเขาตรวจเขาก็เขียนกลับมา มันมี มันมีตัวหนังสือแดงๆอ่ะเวลาที่เขาคอมเมนต์นะนะ เขาบอกว่าโอ้ คือเขาบอกอันแรกที่เขาบอกว่า ผิดแบบเขียนผิดหรือจุดผิดหรืออะไรตัวอักษรการสะกดเนี่ยผิดเยอะนะเออผิดเยอะแต่คุณครูชอบจินตนาการของเธอมันมันเขาอ่านพอเข้าใจเพราะว่ามันมันอาจจะแบบว่ามันก็อาจแบบเหมือนเราอ่ะมันพยายาม พยายามรับรู้ความรู้สึกของเราอ่ะเขาก็เรียนภาษาไทยมาบ้างอะเนาะเขาก็แบบ เขียนผิดเยอะนะแต่ว่าครูชอบครูชอบจินตนาการของเธออะไรเงี้ย เหมือนแบบถ่ายทอดได้ดีอะไรเงี้ย เอออาการแบบเนี้ย ซึ่งถ้าใครมีอาการแบบนี้ของเลขกลุ่มเนี้ยอ่ะประมาณนั้นเลย นะครับเขาเป็นคนที่เข้าใจว่าจะต้องสื่อสารอะไรแล้วก็พยายามทำสิ่งนั้นให้ออกมาดีเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาได้ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นโอกาสที่ เขารู้ว่าเอ้ยตรงเนี้ยฉันชอบนะฉันจะไปคว้าโอกาสตรงนี้ ให้ได้เลย อะไรประมาณนี้แล้วฉันจะพยายามทำให้มันดีที่สุด นะครับนี่คือที่มาของเข้าถึงซึ่งโอกาสก็คือเหมือนสร้างโอกาสนั้นขึ้นมาว่าตัวเองอยากจะทำอย่างนี้ แล้วเข้าไป ถึงโอกาสนั้นแล้วทำออกไปให้ดีที่สุด นี่คือ คนถ่ายเลขนี้นะครับ ส่วนจุดด้อยอื่นก็แน่นอนนอกจากความที่แบบอย่าเพิ่งเปิดใจให้ใครนะก็ อาจจะมีจุดหนึ่งที่แบบเพราะเขาเป็นคนที่แบบอยากจะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดอะบางทีก็จะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอารมณ์แปรปรวนหน่อยๆมันต้องต้องได้นะมันจะมันจะมีบ้างมาจากสามเก้านั่นแหละมันต้องต้องได้นะมันต้องทำแบบนี้นะอยากจะแสดงออกเยอะๆอะไรเงี้ย ก็มีบ้างนะครับก็ลองพิจารณาดูว่าชอบหรือไม่ชอบไงแต่ส่วนตัวครูเอกครูเอกชอบนะเพราะครูเอกเป็นคนที่ชอบเลขสองเก้าอยู่แล้วเพราะตัวเองก็เคยใช้มาก่อน มีความรู้สึกแบบเออมันเป็นจินตนาการที่แบบเข้าใจถึงว่าจะต้องแตกยอดสิ่งพวกนี้ออกไปยังไงนะครับอ่ะนี่คือด้านหลังส่วนบุคลิกด้านหน้าบุคลิกด้านหน้าขอไป ผมชอบนะผมชอบคล้ายๆด้านหลังเลยก็คือเปิดหน้ามาคุณเป็นหกหน้าตาผ่องใสมาเลยนะครับดูดียิ้มแย้มแจ่มใส แล้วแต่ว่าเป็นคนที่แสดงออกแบบ ชัดเจน ตรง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 หกสามเก้าข้างหน้าเนี่ยหมายถึงเป็นคนที่มีความค่อนข้างจะ active ชอบแสดงออกแบบ คล่องตัวมีความคล่องตัวสูงนะครับแต่พอได้พูดได้คุย เอกลักษณ์ของคนที่แบบพูดจาดีพูดจา คล้ายๆกับว่า เอ่อให้นึกถึงภาพ เหมือนกับแบบเราเห็นภายนอกเหมือนแบบเหมือนเขาเป็นนักกีฬานักกีฬาเหมือนคุณวิวอ่ะ กุลณัฐอ่ะนักปัจจุบันนะครับนักแบดมินตันนะครับของไทยนะประมาณนั้นเห็นข้างนอกแบบโอ้โหหล่อเท่ดูดีเป็นทรงนักกีฬาแต่ว่าพอคุยเขาก็พูดดีเขาพูดค่อยๆอ่ะนึกออกไหมเขาพูดค่อยๆไม่ได้เป็นคนเสียงดังขนาดนั้นนะ เอออันเนี้ยสไตล์แบบนี้น่าจะพอมองออกนะเออประมาณประมาณนั้น เออจริงๆก็เหมือนคุณวิวเลยนะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ นั่นแหละ ก็คือข้างนอกอาจจะดูทะมัดทะแมงดูคล่องตัวแต่เวลาพูดจาอะไรพวกนี้เขาจะดูแบบ นิ่มๆเบาๆอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังเนาะเรื่องเสริมเรื่องต่อต่อไปนะครับเรื่องของความรักแล้วกัน คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยปิดกั้นตัวเองเท่าไหร่นะแต่ว่าเขาอ่ะ บางคนอาจจะเห็นว่าสามหกใช่ไหมเฮ้ยสามหกนี่เขาภาพรวมมันจะเป็นคนแบบต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเลยในสามเก้าต้องแบบอยากได้อะไรต้องได้แต่พอดีมันมีเก้าสองไง พอเก้าสองเป็นหลักเนี่ยผมมองว่าเป็นคนที่พยายามเข้าถึงโอกาสที่จะแบบว่าสมมติว่าอยากจะสร้างความรักหรือว่าอยากจะมีความรักเนี่ยเขาจะพยายามโฟกัสหาคนที่มันใช่ นึกออกใช่ไหมเออเขาไม่ใช่แบบคำว่าปิดกั้นตลอดผมคือให้คนเข้าหาอย่างเดียวอันนี้ไม่ใช่เขาเข้าหาคนด้วยเขาพยายามโฟกัสว่าเอ๊ะ สมมุติอยากจะมีแฟนเนี่ย คนแบบไหนหน้าที่จะต้องเข้าไปเวลาไปอยู่ที่ไหนอ่ะไม่อยากไปเห็นหรือไปเจอไปเจอใครก็จะมีสเปคในใจแต่ก็ไม่ใช่แบบว่าหยุดไม่คุยกับใครเลยต้องต้องแบบแบบสามหกโดดๆนะคือแบบมั่นใจเลยมากๆอะไรเงี้ยแบบสามเก้ามั่นใจเลยมากแต่พอมันมีสองเก้าเข้ามาด้วยมันเสริมว่า ตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่ตัวเองอยากจะ พบปะพูดเจอคนที่ใช่สำหรับตัวเองแล้วก็ค่อยๆพิจารณา หาโอกาสให้ตัวเองซึ่งมาซึ่ง คนรักหรือคู่รักที่ตัวเองต้องการ ได้อันเนี้ยผมก็เลยมองว่าโอเคก็ไม่ได้ปิดขนาดนั้นแต่ถามว่าอาจจะมีเรื่องเยอะนิดนึง <laughs> เพราะว่าเขาก็ต้องต้องการคนที่ใช่อ่ะเนาะแต่แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเจอเขาก็ เปิดโอกาสได้เหมือนกัน อันนี้คือเรื่องภายในจิตใจนะแต่ถ้าพูดถึงบุคลิกภายนอกอันเนี้ยโอเคเลยยังไงผมก็ คิดว่าเป็นสายเสน่ห์สายหนึ่งแล้วกันมีทั้งหกมีทั้งสองเนาะมีสามพลังทางเพศด้วยแล้วก็มีเก้าเลขของโอกาสด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องเสน่ห์ภายนอกเนี่ย ผ่าน เสน่ห์ภายในก็ตามที่บอกไปว่าเออจะต้องเป็นคนค้นหาอย่างนี้นั่น ก็ระดับหนึ่ง เรื่องความรักก็ให้เชิงบวกแล้วกันถามว่าสำเร็จไหมคุณต้องลงมือด้วยเพราะเมื่อวานเมื่อวานก่อน ก็ไปเจอไปเจอเอ่อเรียกว่าอะไร ไปเจอโพสต์นะครับของเพื่อนในวงการเบอร์นี่แหละเขาก็โพสต์ถึงว่าเอ้ยมีการเดี๋ยวนี้มีการแตกยอดมากมายว่าเลขจะต้องอย่างนั้นมีการรวบรวมมีการแบบจะต้องแบบวางเบอร์วางอะไรเงี้ย สำหรับผมผมมองว่า ไม่ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับ แค่เราเข้าใจแนวทางของตัวเองอะแล้วก็ใช้เลขนั้นอะ มันก็ดีได้เพราะว่าทุกคนมันมีแนวทางของตัวเองทั้งนั้นอะไม่จำเป็นจะต้องเหมือนใครอะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแพทเทิร์นเดียวกันคุณสามารถ ใช้เลขไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกพึงใจกับเลขนั้นแล้วคุณก็ใช้ไปครับ มันดีแน่ถ้าคุณรู้สึกพึงใจ และเนี่ยที่ผมสังเกตก็คือบางคนใช้เลขที่คนอื่นว่ามันดูแย่ดูเสียดูอะไรพวกเนี้ย เออแต่ก็ยังดีอยู่ ชีวิตก็ยังดี นั่นแหละคุณไม่ต้องไปสนใจ <laughs> สำหรับผมไม่ต้องสนใจเลย คุณใช้ไปนั่นแหละถ้าถ้าคุณดีนั่นคือมันดีกับคุณนะ เออมันเป็นรหัสที่สะท้อนความเป็นตัวตนของคุณความความต้องการของคุณเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปกังวลว่าคนอื่นเขาจะว่ายังไง เพราะว่านี่คือเส้นทางของเรา แล้วเรามีคนเดียวในโลกอ่ะนึกออกไหมเออเรามีดวงจิตดวงเดียวในโลกเพราะนั้นมันไม่มีทางซ้ำใครอยู่แล้ว นะครับอาจจะมีแนวทางได้บ้างแต่ถามว่ามันมันมีความคล้ายคนอื่นได้บ้างแต่ก็ไม่ใช่คนเดียวกันไม่มีทางแน่นอน นะครับเพราะนั้นไม่ต้องกังวลครับชอบก็ใช้ชอบก็ใช้ เห็นปุ๊บต้องชะตาเนี่ยเวลาที่ใครมาให้คุย รับคำปรึกษาเนี่ยคุยจะบอกตลอดว่า ชอบก็ใช้อย่าได้กังวลถ้ารู้สึกดีหรือว่าเราใช้แล้วมันรู้สึกดีอ่ะ แต่ทำไมคนอื่นเขาบอกว่ามันเป็นเลขเสีย ไม่ต้องกังวลเลยครับถ้าคุณดีมันคือดีแล้ว <laughs> เพราะคุยก็ผ่านจุดนั้นมาเหมือนกันเราก็ผ่านเรื่องที่แบบเอ้ยตำราว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้แต่มันก็จะมีจุดลงตัวของเราว่าเอ้ยเลขที่เราเลือกสุดท้ายแล้วมันเป็นรู้สึกเราอยู่กับเรานานแล้วมันรู้สึกสบายใจอ่ะ อยู่แล้วมีแต่เรื่องดีๆเข้ามามันก็ไม่เรื่องดีของเรามันไม่ใช่กับของคนอื่นนะนึกออกไหมเพราะนั้นไม่ต้องกังวลเนาะอ่ากลุ่มเลขนี้ก็เหมือนกันนะครับโอเค เรื่องสุดท้ายเรื่องการเงินแล้วกัน <laughs> เมื่อกี้ลืมลืมพูดการจะสรุปอยู่แล้วลืมพูดเรื่องการเงินการเงินเป็นคนหาเงินเก่งนะครับเปิดโอกาสในการหารายได้ได้ดีแต่ก็อาจจะไม่ใช่ระดับหวือหวามากมายอะไรนะครับแต่ถ้าถามว่าเป็นคนที่ ดูแลการเงินได้ดีไหม ผมให้ถ้าเป็นเรื่องของการดูแลนะการบริหารจัดการการเงินเต็มสิบผมให้แปดนะถือว่าโอเคนะเพราะเขาเป็นคนไม่ได้ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอะไรแล้วก็หาโอกาสในการสร้างรายได้ เพื่อมาทดแทนสิ่งที่ใช้จ่ายไปดูดีพอสมควรภาพรวมก็เต็มสิบให้สัก สักแปดนั่นแหละหาก็ไม่ได้ด้อยมากก็ประมาณแปดนะครับส่วน บริหารจัดการก็โอเคก็ได้แปดนะครับภาพรวมนะครับแต่ก็ต้องดูในสถานการณ์เงินของตนเองนะว่าตัวเองมีความ การเงินมากหรือน้อยแค่ไหนอะไรไงนะครับ ก็ลองพิจารณาดูเลขกลุ่มนี้การเงินถือว่าโอเคนะคุยก็ชอบนะครับ โอเค นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับ ใช้เวลานานพอสมควรนะเพราะพูดถึงหลายเรื่องมาก เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าเมื่อวานมันได้รับรับสารอย่างอื่นมาด้วยก็เลยมาแทรกแทรกในเนื้อหาในสคริปต์เข้ามาด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คุยด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับวันนี้